สวัสดีครับ เจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการคัดลอกข้อความจากภาพ หรือวิดีโอที่เราเห็นในเว็บไซต์ต่างๆนะครับ สมมติในรูปภาพมันจะมีข้อความอยู่นะครับ เราจะเอาข้อความเราจะดึงข้อความจากในรูปภาพ ในเว็บไซต์นั้นออกมาได้ยังไงนะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับก่อนอื่นเลยให้เราเข้าเบราว์เซอร์ไปที่เว็บ google ดอท คอม นะครับ ให้เราทำการดาวน์โหลด ปลั๊กอินที่ชื่อว่า blackbox นะครับ ลงในเบราว์เซอร์ของเรานะครับ ซึ่งจะใช้ได้ทั้ง Google Chrome แล้วก็ Microsoft Edge นะครับ ในที่นี้ผมสาธิตบน Microsoft Edge นะครับ Microsoft Edge กับ Google Chrome นี่ก็จะคล้ายๆกันนะครับ การติดตั้งก็จะเหมือนกันนะครับนะ ให้เราพิมพ์คำว่า blackbox นะครับ select select copy paste and search นะครับ ตัวนี้นะครับ กดค้นหาไปหนึ่งทีนะครับ จากนั้นให้เราเลือกเมนูตัวแรกนะครับ อ่า ก็จะมาเจอหน้าเว็บ Chrome Web Store นะครับ ที่เก็บปลั๊กอินต่างๆนะครับ อ่ะ เราก็จะมาหน้านี้นะครับ ให้เราติดตั้งส่วนขยายลงไปใน Chrome ของเรานะครับ เพิ่มไปใน Chrome นะครับ อ่ะ มันจะมี pop up เด้งขึ้นมานะครับ ให้เรา add extension นะครับ อ่ะ โปรแกรมก็จะดาวน์โหลดและติดตั้งให้เราสักครู่นะครับ ให้เราทำการล็อกอินกับอีเมล Google ของเรานะครับ เราก็จะมีตัวนี้ครับ blackbox ขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ ผมจะสาธิตวิธีการใช้งานนะครับ ผมเข้าไปเว็บเว็บหนึ่งนะครับนะเราอยากได้ข้อความจากในรูปตัวนี้ นี่มันเป็นรูปภาพนะครับนะเว็บนี้เป็นรูปภาพนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถเด็กเมาส์แล้วก็คลิกขวา Copy ได้นะครับนะตรงตัวนี้เราสามารถเด็กเมาส์แล้วก็คลิกขวา Copy ได้ ส่วนตัวนี้จะเป็นรูปภาพเราไม่สามารถทำได้ เราจะใช้ปลั๊กอินที่ชื่อว่า blackbox ตัวนี้นะครับ มา มีให้เรากดที่ปุ่มตรงนี้ครับ ตัว B นะครับ ที่มันขึ้นมาหลังจากที่เราติดตั้งลงไปนะครับ หรือใครจะใช้คีย์ลัดก็ได้นะครับ ปุ่ม Alternate กับปุ่ม S นะครับ อ่ะ ผมจะใช้ตัวนี้แล้วกัน กดไปที่ ปลั๊กอิน blackbox นะครับ ผมจะ Copy ตัวนี้ แบบนี้รับไม่ได้ Twitter แบนตัวนี้นะครับ ผมจะ Copy ข้อความจากรูปภาพตรงนี้ ผมก็แค่คลิกซ้ายแล้วก็ลากเมาส์ตามตำแหน่งที่ผมต้องการนะครับ และผมก็ปล่อยเมาส์ ผมก็คลิกซ้ายอีกทีอ๋อเน็ตช้านะครับ บางทีมันก็จะได้ไม่ได้บ้างนะครับ อ่ะ ผมจะคลิกที่ตรงนี้นะครับ blackbox ครับ หรือใครใช้จะคีย์ลัดก็ Alternate S นะครับ อ่ะ ผมจะเคลือบที่ข้อความตรงนี้นะครับ แบบนี้รับไม่ได้ตรงนี้นะครับ ปล่อย รอสัก สี่ห้า วินะครับ เขาจะแปลงให้เรานะครับ มันจะขึ้นมา text copy มุมขวานะครับ ตรงที่ผมอยู่ ตรงวิดีโอผมอยู่ บางท่านอาจจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันบังนะครับ จากนั้นผมจะเอาไปวางใส่โน้ตแพดนะครับ ประมาณนี้นะครับ แบบนี้รับไม่ได้นะครับ ผมเหยียดชูชาติ อุยกูนะครับ นะ มาหยุด มาดูตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สอง อ่ะ กระป๋องนมตัวนี้ copy paste ไปรอบนึงก่อน ผมจะเอาข้อความจากกระป๋องนมตัวนี้คำว่า new with นะครับนะมันจะแปลงให้เราหรือไม่นะ เรามาลองดูกัน ไปที่เหมือนเดิม blackbox หรือ alternate S นะครับ จากนั้นก็คลุมตรงนี้ตามจุดที่เราต้องการข้อความนะครับ รอสักประมาณ ห้า วินะครับ ให้โปรแกรมมันประมวลผลนะครับ มันจะขึ้นมา text copy มุมล่างขวานะครับ อ่า เมื่อขึ้นแล้วก็ลองทดสอบนะครับ new with new with ได้อยู่นะครับ แต่ว่าภาษาอะไรเนี่ย ภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่น ภาษาญี่ปุ่นนะครับ ไม่ได้นะครับ ได้แต่ภาษาอังกฤษนะครับ ตัวนี้จะเป็น U นะครับ เพราะว่าตัวหนังสือมันเอียงมันขาดขาดเกินเกินนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ ตัวอย่างที่สาม ก๊อปมาจาก YouTube เลยนะครับ อันนี้คลิปผมเองนะครับ โปรแกรมตัดเกรดนะครับ สมมุติว่าขี้เกียจพิมพ์ใช่ไหม เนี่ยเขาเขาพิมพ์ไว้ให้แล้วใช่ไหม เราก็ก๊อปมาเลยนะครับ ลองดูไปที่ Binbox อ่า blackbox in scroll ตรงนี้นะครับ คลุมมันเข้าไป อ่า หลายท่าน หลายท่านอาจจะเจอปัญหานี้นะครับ อันนี้เกิดจากบั๊กของโปรแกรมนะครับ มันจะได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับนะ เนี่ยดู ไม่ไปไหนเลย ค้างนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นที่เน็ตหรือเปล่านะครับนะ เพราะว่าเน็ตผมช้าด้วยแหละนะครับ อ่ะ ผมจะ refresh แล้วเล่นใหม่นะครับ play ใหม่ อ่ะ มาแล้ว ผมจะ copy ข้อความที่อยู่ในวิดีโอตัวเนี้ยออกมานะ ทำได้ไหมนะครับ อ่ะ ก็ใช้โปรแกรม blackbox เหมือนเดิม จากนั้นก็ไปคุม อ่ะ ผมจะเอาถึงสกอร์ตัวนี้แล้วกัน ปล่อย อ่ะ text copy นะครับ แสดงว่าได้แล้วนะครับ น่าจะเป็นที่เน็ตเลยครับ จากนั้นผมจะเอามาวางนะครับ อ่ะ ลองดู นี่นะครับ ที่เรา copy เมื่อกี้นะครับ ถึง scroll ตัวนี้นะครับ ได้ผลนะครับ การ copy ข้อความจากวิดีโอหรือจากรูปภาพในอินเทอร์เน็ตนะครับ เราสามารถใช้โปรแกรม ปลั๊กอินที่ชื่อว่า blackbox ตัวนี้เอามาใช้งานได้นะครับ แบบไม่ต้องพิมพ์เลยนะครับ ก็ความถูกต้องแม่นยำก็จะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บางทีภาษามันก็จะอ่านไม่ออกนะครับ บางบางตัวก็มีผิดพลาดกันบ้างนะครับนะ แต่ก็สำหรับคนขี้เกียจพิมพ์ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับนะ เหมือนตัวเนี้ยเนี่ย print scroll เท่ากับ ตัวนี้เท่ากับ แต่ตัวนี้เป็นขีดเดียวนะครับ มันก็จะผิดอยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันอ่านไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับนะ ก็โปรแกรมนี้ ปลั๊กอินตัวนี้ก็สามารถช่วยช่วยด้านระยะเวลาได้นะครับนะ เราสามารถก๊อปข้อความจากที่อื่นๆได้นะครับ ผมจะหาตัวอย่างให้ดูอีกนะครับนะ ว่าเราจะก๊อปตัวไหนได้บ้าง อ่า นี่เลย คาเฟ่ชุมแพในสวนแห่งใหม่ของนนทบุรีนะ ผมจะเอาข้อความตัวนี้ โอ้ยเน็ตช้ายัง หมุนหมุนหมุนเน็ตยังไม่มาเลย เดี๋ยวลองอีกเว็บ น่าจะเป็นที่เซิร์ฟเวอร์หรือเปล่า เอาตัวนี้แล้วกัน แบนไม่เลิก ทำไล่แอป ไล่บีแอปจีน อ่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นที่เซิร์ฟเวอร์เว็บนะครับ นะ หมุนอยู่ ยังไม่มาเลยเนี่ย อ่ะ อันนี้เป็นข้อความนะครับ ที่อยู่ในรูปภาพนะครับนะ เปิดดูว่ามันจะเป็นรูปภาพจริงไหมนะครับ Open Image in New Tab นี่ นี่คือรูปภาพนะครับ ซูม ซูมขยาย ย่อขยายนะครับ เราจะมา Copy ตัวนี้ แบนไม่เลิก ทำไล่ บี้แอปจีน ตัวนี้นะครับ ไปที่นะเมนูตรงนี้นะครับ blackbox นะครับ หรือใช้คีย์ลัด Alternate S นะครับ จากนั้นเราก็เลือกตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับ ปล่อยมือ รอสักครู่ให้มัน Copy ประมวลผล อ่า Copy Text เรียบร้อยแล้วนะครับ นะ แล้วเรามาดูกันนะครับ ว่าแบนไม่เลิกตัวนี้มันจะมาไหมอ่ะ ผมจะวางลงไป Ctrl V นะครับ มาแล้ว นี่นะครับ แบนไม่เลิก ทำไลบี้ แอปจีน แอปธนาคาร e-payment โดนด้วยนะครับ อ่ะ ตัวนี้ตรงเป๊ะเลยครับ ตัวนี้ อ่ะ ครับตัวอย่างก็จะประมาณนี้นะครับนะการ Copy ข้อความที่อยู่ในรูปหรือว่าวิดีโอนะครับ เราก็สามารถใช้โปรแกรมตัวนี้เอามาช่วยในการพิมพ์ของเราได้นะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ